อัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ยืนได้แล้วที่เห็นอยู่นี่ยืนได้แล้วก่อนหน้านี้มันยืนไม่ได้มันมันยังไงก่อนเอมาไออ่ะกดถูมากเอ้ยก่อนเอมาไอจริงๆผมนึกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะผมยังแบบเดินเล่นอยู่ผมเดินเข้าไปหาหมอไปโรงพยาบาลผมเดินเข้าไปหาหมอเลยเพยอยธรรมดาเออธรรมดาเลยผมแบบสู้มากแต่พอแบบเห็นผลเอมไอะไรก็ไม่เดินดีกว่าวันนั้นที่ต้องเดินเข้าไปหาหมอทำไมถึงตัดสินใจไปทำแานเพราะว่ากลัวว่ามันจะกระทบงานครับ เพราะว่าตอนนั้นจริงๆมันเริ่มเดินได้แล้วแต่ว่ามันยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจก็เลยอยากจะให้มั่นใจมากกว่าว่าเราไม่ได้เป็นอะไรจริงๆก็คือมั่นใจเลยว่าเป็นอะไรจริงๆตอนเนี้ยมันจริงแค่ไหนตอนที่มันยังไม่หายมันรู้สึกว่ามันจะมีบลต่องานอ่ะโหเพราะว่าตอนนี้จริงๆผมถ่ายซีรีส์ถ่ายละครซีรีส์ค้างไว้อยู่ด้วยจริงๆก็รู้สึกเกรงใจกองแล้วก็เกรงใจงานต่างๆที่ดีไว้เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าอย่างก็มีแฟนมีไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่า แล้วก็พยายามทําในด้านของเราให้ดีสุดแหละอย่างหลังผ่าสี่วันก็มีบินไปแฟนมิตต่างประเทศที่เมืองจีนอะไรอย่างงี้ครับก็พักฟื้น4วันแล้วกแ็แต่แต่ทางทีมงานก็ช่วยอำนวยความสะดวกครับผมว่าให้มีรถเข็นให้นั่งตลอดหรือว่าแบบมีไอซ์แพคเอามาให้ประครบไปตลอดครับประครบเย็นเอาไว้ให้ตลอดคำถามที่ผน MRI ม,มันบอกหุือบอกอะไรบ้างบอกว่าเอ็นขาดครับเอ็นค่อยหน้าขาดแล้วก็หมอนรองมันฉีกแล้วมันฉีกเยอะครับ แล้วเรารู้สึกว่าตอนต่อที่ไปมารู้สึกว่ามันเป็นขนาดไหนบ้างไม่รู้สึกไม่รู้สึกตอนแรกผมนึกว่าผมฝืนๆมันไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวมันก็หายใช่ตอนแรกนึกว่าแบบเหมือนแบบเขอเท้าโซนข้อเท้าพีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเล่นกีฬามันตั้งแต่เด็กก็จะเป็นบ่อยครับก็ไม่นึกว่าจะหนักขนาดนี้เพาาะคดที่มาออกมาแล้วผู้ชายการผ่าตัดเขาต้องอะไรอย่างเงี้ยบ้างโอ้คือจริงๆสำหรับผมแล้วอ่ะแค่เข้าไปในห้องผ่าตัดผมก็หลับแล้วอ่ะหลับเลยใช่เราเข้าไปแล้ว ก็หลับไปเลยแล้วมออธิบายไหมว่ามันจะต้องผ่าตัดอะไรยังไงต้อง,งอก็มีครับแบบมีเอาเอ็นบางส่วนมาเชื่อมต่อเอเอ็นเดิมแล้วก็แบบต้องเข้าไปเย็บให้เยอะครับเพราะว่าก็มีบอกหมอว่าพอดีต้องรีบใช้งานรีบใช้งานเขา่ามันสามารถมันสามารถต่อมปุ๊บแล้วมันสามารถไปได้เลยเหรอก็พยายามรีเควสครับว่าแต่คุณหมอก็กมีคอนเซิร์นของเขามีแบบอบอกให้ระวงังบอกให้แบบอย่าเพิ่งเดินเยอะอะไรเงี้ยครับก็เวลามางานก็เลยต้องใช้รถวิลแชร์ไปก่อน แล้วพอผ่าตัดแล้วกระบวนการมันเป็นยังไงเอ็นมันจะมาประสานเองหรือว่ามันจะยังไงก็เอาเอ็นขาหน้าขามั้งครับเรียกหน้าขาเอาเอ็นหน้าขาเนี่ยมาบางส่วนมาเชื่อมต่อเอ็นเดิมแล้วก็พอเย็บให้ติดกันก็ใช้เวลาใช้เวลาหลังข้างในแต่ตอนนี้ตัดใหม่ไปแล้วก็คิดว่าภายในหวังว่าแล้วกันไม่คิดว่าหวังว่าภายในเดือนเดือนนี้จะสามารถเดินได้โดยที่ไม่มีไม้ครับก็พอหลังมาจากผ่าตัดทำมห้อฟังคุยรู้สึกยังไงบ้าง อยู่ดีก็ต้องมาปเป็นคนป่วยนอนแบบขยับตัวไม่ได้ผมอึดอัดมากเลยอะ่ะผมแบบขดหูมากรู้สึกขดหูมากไม่เคยรู้สึกแบบขดหูขนาดนี้มาก่อนอะ่ะ<า>พอมันต้องอยู่ในห้องโรงพยาบาลแล้วผมขยับไปไหนไม่ได้เลย<า>คือเข้าห้องน้ำผมยังไปไม่ได้<า>แล้วแบบก็อึดอัดเลยครับ<า>ผมว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจลองว่าพอเราเจ็ดทิ่ข,ขาผมก็กังนลว่าจะเดินได้เหมือนเดิไมไหมหรือจะอ๋อแค่ใช้เวลาครับใช้เวลามากกว่าแล้วก็อยู่ที่การกายภาพพักฟื้นของตัวผมเองด้วยก็อย่าซร้าให้มากตอนนี้ ทำตัวดีใช้ชีวิตยังไงบ้างตอนนี้ตอนนี้เหรอครับเข้าถึงสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นนะครับยังไงอย่างก็พอมันขยับไปไหนไม่ได้เนาะเราก็ต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะหน่อยเราก็อยู่ห้องหาอะไรทำหน้าหนังสือหรือว่าไม่ต้องนบังคับให้ทำมันบังมันโดนบังคับมันเป็นไฟบังคับครับก็ถ้าขยับเยอะมันก็หายช้าเนาะคือเราไม่ได้กลัวเจ็บแต่ว่ากลัวไม่หายมากกว่าเออเราก็เลยแบบรู้สึกว่าช่วงนี้ก็รู้สึกได้อยู่กับตัวเองได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น แล้วเป็นเวลาไปเที่มิต่างประเทศมันยากลำบากกับการเคลื่อนย้ายมูของเราไหมครับผมว่าผมเกรงใจทีมงานและแฟนคลับที่มามากกว่าเ,เพราะว่าอะไรเนี่ยแต่ครั้งเนี่ยมันในการถ่ายรูปในการแบบเออ,เอ,อทำอะไรอย่างเงี้ยไฮทัชคือผมคือเราก็อยากเต็มที่กับมันเนาะแต่บางทีแบบขาเราก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทําให้ทําได้ไม่สุดหรือว่าแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ทําให้เราอึดอัดแล้วกันอึดอัดตัวเองอเป็นความอึดอัดตัวเองมากกว่า แล้ววันนี้มันต้องอยู่นิ่งๆห้ามขยับเพื่อปนประแผลครับก็นั่นแหละฝึกสมาธิได้ไหมมันได้มั้ยได้ได้สิมันต้องได้มันต้องได้เพราะมันทำอะไรไม่ได้ใช่ครับช่วงนี้มีสมาธิมากขึ้นนะเออล่าสุดไปเช็คอัพเป็นไงบ้างเออล่าสุดตอนนี้เริ่มเหมือนเป็นเด็กประมาณสามขวบครับผมฝึกเดินฝึกเดินเริ่มอยากปล่อยไม้เริ่มลุกขึ้นได้นี่ก็ฝึกยืนได้นานนะยืนได้นานอยู่ยืนได้นานอยู่ครับแต่ก็แบ่งละครับแบ่งแบ่งแบ่งช่วงเวลา อย่างถ้าตอนนี้ยืนเยอะก็เดี๋ยวกลับไปนั่งละครับที่บ้านไม่เงียบบ้างพี่สาวกับพ่อแม่เราพี่สาวเหรอครับโอ้หมอฟางนี่ตอนบอกฟางว่าเอ็นคว้ยน้าขาต้องเข้าผ่าตัดตอนแรกผมว่นึกว่ามันยิ่งใหญ่มากฟางบอกเออจิ๊บจ้อยเอาเลยคุณหมอให้ก็มันจะดีหรอคุณหมอบอกว่าพูดจะทำมาหมอหรือพูดในฐานะพี่สาวพี่สาวด้วยสองอย่างเลยครับผมว่าเขาบอกว่ามันไกลหัวใจครับไม่ตายง่ายๆหรอไม่ตายง่ายๆหรอกไปเถอะสบายใจครับหมอเก่งอยู่แล้ว ใช่แต่แต่กับฟรังก็มีแนะนําหมอมีแนะนําอะไรอย่างงี้ครับผมอธิบายนะถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่โรคคนเดียวเนะอยู่คนเดียวครับผมดีแล้วดีแล้วถ้ามาอาจจะเป็นภาระก็ได้ครับมาถึงเขาเขาครับผมเขาเป็นหมอนะหมายถึงเขาเป็นภาระผมแค่ดูแลตัวเองตอนนี้ก็หนักพอละอันนี้หมอบอกว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมารอดเกษียณอ่าประมาณปีหนึ่งครับหลังจากผ่าครับก็ประมาณเขาดาวตอนนี้เหลือ11เดือน รใช่ครับผมจริงๆตอนนี้ผ่านมาเดือนหนึ่งกับอีก3าวันแล้วครับ4วัน4วันก็ค่อยๆเข้าดาวไปครับพี่พี่ปอลหมอบอกไหมว่าพอเสร็จแล้วว่าห้ามถ้ามันหายเป็นปกติห้ามใช้กิจกรรมอะไรหรือห้ามเล่นอะไรแล้วหรือว่าเข้าเคาลงเขาหมอบอกว่าก็ดีถ้าเผาถ้าเผาทลงได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้ากายภาพให้ดีหรือว่าค่อยๆค่อยๆเพิ่มระดับและกันเพิ่มระดับกิจกรรมของเราไปเรื่อยๆอยไรอย่างเงี้ย ใช่ครับก็อาจจะกลับมาเทียบเท่าเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ครับจริงๆในตัวเรามีขยานเลยว่าตัวมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเพราะว่ามันสามารถจะงได้นหนโหจริงๆตอนแรกรู้สึกแบบรู้สึกเสียใจแล้วกันใช้คขาว่าเสียใจเลยเพราะว่าจริงๆผมแบบเป็นสิ่งนี้เพราะเล่นบาสแล้วเราเล่นบาสมาตั้งแต่เด็กๆเลยมันก็เลยเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราขาดไม่ได้แล้วกันครับพอต้องพอเจอสิ่งนี้แล้วพอรู้ว่าเราอาจจะกลับไปเล่นบาสเหมือนเดิมไม่ได้ก็อาจจะแบบกลับไป วิ่งเหมือนเดิมแบบไม่ได้มากขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า<ช>ก็โอทูแหละครับเป็นความรู้สึกนั้นมากกว่า,าแต่ก็ทําใจครับเราทําตัวเองเนาะ <c oughs> ไ,ได้พลาดของงานมันต้องแต่งสั่ส,ส่วยยังไงเพื่อให้รับกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ออเป็นการก็โคกับาทางทีมงานแหละครับอย่างช่วงนี้มีถ่ายไปด้วยก็ทางทีกองทางกองแล้วกันก็จะช่วยเยอะมากแบบรับครึ่งตัวมีสแตนด์อินช่วยตอนเดินออกอะไรเงี้ยครับก็จะปติมันไม่จําเป็นต้องใช่ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ แต่ว่าก็พี่ก็จะมีพี่สแตนด์อินมาช่วยเดินให้มีช่วยแบบอะไรที่มันขยับเยอะๆต้องใช้ขาเยอะๆหรือว่าเห็นกว้างๆเห็นขาอะไรอย่างเงี้ย<ม>ก็จะมีคนมาช่วยครับ<ค><ะ>ยังครับยังยังตอนนี้ก็ยังออกงานปกติครับผมเพราะ,ะผมไม่อยากอยู่บ้าน ه, ผมอยู่บ้านไม่ได้คือไปรับงานได้ปกติพร้อมครับผมไม่มีข้อจำกัดติดต่อไม่อีกได้นะขยันมากครับช่วงนี้เพราะว่าไปไหนมีรถส่วนตัวครับผมถอยคันใหม่มาด้วย ออกจากโรงพยาบาลแบบถอยมาเลยเออมีหลายไม้แล้วครับตอนนี้ออบนรถมีอยู่สี่ไม้ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ